เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ๋จากฮิมแม่น้ำปิง คุณยายปราณีนาถ ชัยวงศ์ อายุ 70 ปี๋แล้ว อดีตครูและผู้บริหารโฮงเฮียนเอกชน ผู้ใจ๊ชีวิตหลังเกษียณหื้อเกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยก๋านเป๋นช่างตัดผมใจ๋บุญตี้สวนสาธารณะฮิมแม่น้ำปิง ย่านวังสิงห์คำ คุณผู้ชมครับ จ้วยกั๋นแชร์เรื่องราวนี้ออกไปนักๆ ครับ เป๋นเรื่องตี้ฟังแล้วมันเปิงใจ๋ จุ่มใจ๋ หัวใจ๋มันปุมันปอง เป๋นเรื่องราวดีๆ โดยช่างตัดผมนี้อายุ 70 แล้วเน่อ เปิ้นตัดหื้อตึงแม่ญิงแล้วก็ป้อจาย มีอุปกรณ์ตัดผม แล้วก็มีเก้าอี้นั่งหื้อบริการ คุณผู้ชมผ่อวิวลอ งามตี้สุดเนาะ เป๋นฮ้านตัดผมตี้งามตี้สุดนะครับ โดยกึ๊ดก้าบริการก็แล้วแต่จะหื้อ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีละอ่อนแล้วก็ผู้พิการมาตัดฟรี ช่วงแลงก็ยังฮับสอนพิเศษภาษาอังกฤษหื้อกับละอ่อนตวยเน่อ ท่านนี้ก็คือคุณปราณีนาถ ชัยวงศ์ ต้องบอกว่าคุณยายซิ่งเนาะ <laughs> อายุ 70 ปี๋นะ คุณผู้ชมครับ ร่างกายแข็งแรง หื้อบริการตัดผมตึงแม่ญิงแล้วก็ป้อจาย มีอุปกรณ์ตัดผม มีเก้าอี้นั่ง มาเปิดหื้อบริการตี้เนี่ยครับ ตี้สวนสาธารณะฮิมฝั่งแม่น้ำปิง ย่านถนนวังสิงห์คำ ซึ่งก็จะมีลูกก๊าก็จะทยอยกั๋นมาใจ๊บริการ ปกติจะตัดอยู่ตี้บ้านกึ๊ดราคา คนใหญ่ 60 ละอ่อน 30 แต่บ้านอยู่ในซอย แล้วก็ลูกก๊าส่วนใหญ่บ่ฮู้ ก็เลยมาเปิดหื้อบริการตี้นี่เกิ่งวัน ยายจะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงเมื่อตอนเนาะนะครับ บางวันก็มีลูกก๊ามาใจ๊บริการนักกว่า 10 คน ก้าบริการก็แล้วแต่จะหื้อครับ บ่มีก็ตัดฟรีไปเลย ส่วนละอ่อนละก็ผู้สูงวัยเนี่ยตัดฟรีอยู่แล้วครับ ทีมข่าวเสพข่าวเจียงใหม่ก็เลยได้อู้กับคุณยาย คุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆ อย่างอี้บอกเสพข่าวเฮามา เฮาจะไปสร้างสรรค์เรื่องราวนี้ในสังคมนะครับ คุณยายบอกกับทีมข่าวว่า อดีตตั๋วเก่าเป๋นครูและเป๋นผู้บริหารโฮงเฮียนเอกชน ก็เกษียณออกมา ต้องก๋านจะใจ๊เวลาว่างหื้อเกิดประโยชน์ ซึ่งก็ยังเยียะก๋านได้อยู่ ตั๋วเก่าบ่มีลูก แต่ก็ต้องดูแลสามีตี้ป่วยด้วยเงินเกษียณเป๋นเงินก้อน ก็ต้องเก็บไว้ดูแลตั๋วเก่า แล้วก็สามี หากบ่เซาะเพิ่มก็จะเสี้ยงไป ก็เลยไปเฮียนตัดผมตี้วิทยาลัยสารพัดช่าง เฮียนตัดตึงแม่ญิงแล้วก็ป้อจายนะครับ แล้วก็แป๋งสีผมตวยด้วยมีความชำนาญ ก็เลยใจ๊บริเวณปื้นตี้บ้านหื้อบริการตัดผมภายในชุมชน ซึ่งจุดตี้ตัดผมนี้จะติดกับถนนใหญ่ ก็มีประชาชนก๋ายไปก๋ายมา ก็มีเก้าอี้หื้อกับลูกก๊านั่ง ไปบ่ปอคุณผู้ชมครับ วิวงามอย่างตี้บอกไปเนาะ เป๋นฮ้านตัดผมตี้อากาศสดชื่น วิวงามนะครับ เนี่ย คุณผู้ชมมีโอกาสก็ไปอุดหนุนกั๋นนะครับ เรื่องราวดีๆ นี้ในสังคมบ้านเฮานะครับ แล้วก็ต๋อนแลงคุณยายก็ยังสอนพิเศษภาษาอังกฤษหื้อกับละอ่อนแถวบ้านตวยประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นก็จะไปเยียะขายขนมตี้กาด เยียะมาเกือบ 2 ปี๋แล้ว สาเหตุตี้ยังต้องเยียะก๋านอันดับแรกก็คือ ต้องก๋านหารายได้ อันดับ 2 ต้องก๋านใจ๊เวลาว่างหื้อเป๋นประโยชน์ อันดับตี้ 3 บอกว่าเป๋นจิตอาสาทำประโยชน์หื้อกับสังคม ตัดผมฟรีสำหรับละอ่อนและคนชรา ต๋อนนี้ยังมีสุขภาพดีอยู่ นี่ก็จะเยียะไปติ๊กๆ นะครับ ใผก๋ายไปก๋ายมาก็มาใจ๊บริการกั๋นได้ครับ